สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับวันนี้จะพามาชมรถใช้งานราคาเบาๆครับเป็นรถยนต์ NISSAN BIG-M KING CAB ครับรุ่น 2.5 เกียร์ธรรมดาปี 94 ครับรถเดิมๆสวยสีเดิมทั้งคันครับรุ่นนี้มีพวงมาลัย power ครับเครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับเครื่อง 2,500 ซีซีภายในอุปกรณ์ครบแอร์เย็นช่วงล่างดีคัสซีสวยยางสวยใหม่ทั้ง4เส้นครับเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมภาษีเต็มรถขับใช้งานปกติวิ่งดีครับวิ่งทางไกลได้สบายหากเพื่อนๆสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับหากเพื่อนๆสนใจคันนี้ขายในราคาพิเศษเพียง 89,000 บาท 89,000 บาท เพื่อนๆสามารถติดตามขอรูปเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook สุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ